ผักกระเฉด มีแคลเซียมสูง มีธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส มีวิตามินเอ มีสารเบต้าแคโรทีนสูง มีวิตามินซี วิตามินบี3 กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีผักกระเฉดมาฝากครับผม ผักกระเฉดจัดว่าเป็นยารสจืดเย็น ซ่อยบำรุงร่างกาย ซ่อยเจริญอาหาร ยอดอ่อนแก้ปวดฟัน โดยนำมาตำผสมเหล้าโรง หยอดบริเวณที่ปวด ซ่อยแก้พิษฮ้อนถอนพิษไข้ครับผม ซ่อยขับเสมหะ ซ่อยรักษากามโรค แก้อาการลมพิษ คัน ปวดแสบปวดฮ้อนครับผม ใช้ถอนพิษเบื่อเมา โดยนำยอดอ่อนมาตำ ผสมน้ำซาวข้าว คั้นน้ำดื่ม แก้พิษเบื่อเมาทั้งปวงครับผม มีวิตามินเอสูง จึงบำรุงสายตาแก้ตาฝ้าตาฟางครับผม มีแคลเซียมสูง ซ่อยเสริมสร้างกระดูกและฟัน แก้โรคกระดูกพรุนครับผม ซ่อยป้องกันโรคโลหิตจาง เนื่องจากมีวิตามินเอสูงครับผม มีกากใยอาหารสูง ซ่อยในการขับถ่าย แก้โรคท้องผูกครับผม ซ่อยป้องกันโรคตับอักเสบ ซ่อยปรับสมดุลร่างกาย เฮ็ดให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าครับผม ซ่อยในการบำรุงธาตุ แก้ธาตุพิการครับผม ยอดอ่อนเป็นยาระบายอ่อนๆ ซ่อยลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานครับผม สำหรับกระผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากพี่น้องเฮากดไลค์เป็นกำลังใจให้พ่อโยแหน่เด้อ กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ พ่อโยก็คงขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ